ข้อ6ครับ ปีที่แล้วสมศักดิ์ได้เงินเดือนเท่านี้ 24,000 นี่ปีที่แล้วนะ เขาบอกว่าปีนี้ได้เงินเดือนเพิ่ม 15% ปีนี้สมศักดิ์จะได้เงินเดือนเท่าไหร่ นะครับ ปีนี้ก็ต้องเป็นค่าใหม่แหละ ปีที่แล้วเป็นค่าเดิม งั้นตรงนี้คือค่าเดิมนะครับ ค่าเดิมเนี้ยก็ต้องถือเป็น 100% นะครับ ตรงนี้เป็นค่าเดิม นะ ถือเป็น 100% นะครับ เงินเดือนส่วนที่ได้เพิ่มเนี่ย 15% ของค่าเดิมก็คือ 15% ของ 24,000 ครับ นะ ถ้าเราคำนวณเฉพาะว่าได้เพิ่มกี่บาทนะ เราก็จะคิดอย่างนี้นะ เพิ่มขึ้น 15% ของ ราคา เพิ่มขึ้น 15% ของ เงินเดือนเดิม 24,000 นะครับ 15 ส่วนร้อย คูณด้วย 24,000 ก็จะเพิ่มขึ้นมา 3,600 งั้นเงินเดือนใหม่ ก็เอาเงินเดือนเดิมบวก 3,600 เข้าไป 24,000 บวก 3,600 ก็จะได้เงินเดือนใหม่ ตรงนี้งงๆไหมครับ หรือถ้าไม่ทำแบบนี้เด็กๆคิดแบบนี้ได้เลยนะ เงินเดือนเดิม คือเงินเดือนปีที่แล้ว ถือเป็น 100% หรือเรามองว่าเป็น100ส่วนแล้วกัน ส่วนที่เพิ่มขึ้น 15% หรือมองว่าเป็น15ส่วน ดังนั้นเงินเดือนใหม่จึงกลายเป็น 115% หรือ115ส่วน ประโยคนี้งงไหมครับ ทำจริงๆเราจะทำแบบนี้ครับเราจะไม่ไปเสียเวลาหาว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพราะเขาไม่ได้สนใจว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เขาสนใจเงินเดือนใหม่เลย เงินเดือนใหม่ก็คือเอาเงินเดือนเดิมบวกส่วนที่เพิ่มขึ้น เงินเดือนเดิมคือ 100% แล้วมันเพิ่มอีก 15% ทำให้เงินเดือนใหม่กลายเป็น 115% งงประโยคนี้ไหมครับ งั้นเงินเดือนปีนี้นะครับก็เป็น 115% ของเงินเดือนปีที่แล้ว 115% ก็115ส่วนร้อย ของก็คูณเงินเดือนปีที่แล้ว 24,000 ก็ตัดทอนนะครับ 115คูณ24แล้วเติม0นะครับ เติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มาจากเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ 27,600 บาทครับ งงๆอะไรไหมครับ อ่ะ ข้อ7นะครับ เดิมกระเป๋าราคา 2,500 บาท นี่คือราคาเดิมนะ นี่คือ 100% นะ เนี่ยราคาเดิมตรงนี้คือ 100% นะครับ ราคาเดิมถือเป็น 100% นะตรงนี้นะ เขาบอกว่าแต่เดือนนี้ราคากระเป๋ามันปรับแพงขึ้นไปอีก 28% ครับ 28% ของราคาเดิม ทำให้ราคาตอนนี้ต้องกลายเป็น เอาราคาเดิม 100% บวกส่วนที่มันแพงขึ้นอีก 28% ราคาจึงกลายเป็น 128% ของราคาเดิม อ่ะงงประโยคนี้ไหมครับว่ามายังไง งงไหมครับ อ่ะแทนค่าได้เลยครับ 128% ก็ 128 ส่วน 100 ของก็คูณราคาเดิมนะครับ 2,500 ราคาใหม่ก็จะกลายเป็น 3,200 บาทครับ งงๆอะไรไหมเนี่ย